นับหนึ่งสองสามแล้วเปิดเพลงมัน เชื่อ เอาใครเต้นดีมีรางวัลให้เอา ใส่โตหน่อยใส่ก้นหน่อยใส่ก้นหน่อย เชื่อเชื่อ เอลีไปไหนเอลีไปไหนมาลุกมามาเร็วต้นหอมมามามาดิมาดิเร็วเอาใส่โตหน่อยใส่ก้นหน่อยเร็วใส่ก้นหน่อยเอามามาเอามาตัวเล็กมาตัวเล็ก เดี๋ยวมีรางวัลให้เร็วมามามาเอามาต่อเอลินมา เอามาขึ้นมาขึ้นมาใครกล้าขึ้นมามาเลยมาเลยเอาใส่ก้นเร็วเอา ไม่ต้องกลัวเวทีพังไม่ต้องกลัวเวทีพังเอา
เวทีเล็กไปว่า
ใครเต้นดีมีรางวัลใครเต้นดีมีรางวัล โยกไว้ไงโยกโยกไว้ไงโยกโยกไว้โยกไปโยกไปเอาโยกเข้าไปโยกเข้าไป หนูหนูวันนี้คือผู้ใหญ่วันหน้าแล้วเอา เอา เอาเอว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  เอาใส่เอวใส่เอว เอา ยกมือยกมือยกมือเอายกมือเอาใส่เอวเอาเอา เอายกแรงยกแรง ยกเอวยกเอวยกเอวเอายกเอว เอา เอา หมุนแขนหมุนแขน เอามันเอาเอา เอาแล้วแล้วแกจบแล้วแกจบแล้วจะได้รางวัลแล้วแล้ว เอาให้สุดเอาให้สุดเอาให้สุด ลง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 แกแล้วแกแล้วแกแล้วลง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  โอ้ยเหนื่อยแทน อ้าวรับรางวัลพี่มาแจกรางวัล แจกรางวัลรับรางวัลหนู มาเลยมาเลยเรียงไปรับรางวัลระวังชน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 เดี๋ยวระวังนะระวัง
เดี๋ยว อ๋อคนนี้จะโชว์เดี่ยวคนนี้จะโชว์เดี่ยว
มาแล้วใครต้องการอะไรมาแล้วแจกแจกแจกอย่างเดียวแจก
เข้าแถวเข้าแถวค่ะเด็กๆรับรางวัลเข้าแถวค่ะ
เข้าแถวครับเข้าแถวเข้าแถวเด็กๆเข้าแถว
พี่ไอเข้าแถวด้วยลูก
เข้าแถวลูกเข้าแถวแล้ว เข้าแถวแล้วเข้าแถว ใครต้องการอะไรหยิบเอาเลย บอกพี่มาพี่มิ้นได้เลย
อะไรลูก อะไรลูก
ครับ ขนมปังแล้วขนมปังใครต้องการขนมปังมาลูกมามามาเลยมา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 ขนมปังขนมปังอ่ะพี่มาร์ทเอาให้ขนมปังนู่นนู่นนู่น นั่นนะ ขนมปังขนมปังนี่นี่นี่แจกมิ้นพี่มิ้นแจกขนมปังสองคนนั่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 น แจกขนมปัง ปังแจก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  แล้วขนมปังอีกแล้วมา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 หนูหนูมาแล้วหนูมามา เลี้ยงมาแจกแจก ขนมปัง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  ขนมปังปังขนมปังขนมปังขนมปังแจกแจก แจกแจกเอาเนี่ยลูกเอาไปเลย เอาเลย แจกแจก อ้าวแจกไปแจกไป พี่มินิมามาแจกของขวัญแล้ววันนี้เอาแจกไป เอาแจกแจก เอาคนโตคนโตผู้สูงวัยนี่ไปเอาขนมปังนะเป็นใครขนมปังไหมเอามามามา เอาเชิญครับเชิญ มาเหลือเลยถุงนึงแล้วเหลือกล่องแล้ว เอาดีครับมีอันลูกมีอันอันนี้อันนี้
เออ
อะไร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  อะไรนะ
ด้านหลังก็มีนะครับนั่นด้านหลังครับ
เอานั่งก่อนนั่งก่อน
ออโต้แล้วแป๊วได้ขนมยัง
นั่งก่อน หนูนั่งก่อนนะ
ออโต้ได้ขนมยัง
ทุกคน
อ๋อมีหมวก
ชูมือขึ้นมาสอง
ออโต้ได้ขนมยัง
ชูมือขึ้นมาสองข้างเอามือแตะไปที่หูตัวเองทั้งสองมือ
ได้แล้ว อ๋อ
จับหูตัวเองสองมือนะเอาฟังลุงฟังลุงฟังตาเนี่ย
พี่ลาสวัสดีครับ
ปุ๊บยกมือเลยนะใครยกไวได้นะเอากรรมการมีนี่มาดูว่าใครไว นะ เดี๋ยว เอานะนับนะ รู้จักมือขวาไหม มือซ้าย ดูนะเอา ใครเอาจับหูไว้นะนะนะจับหูไว้นะใครต้องการพวงกุญแจยกมือ เอาใคร เอาแจกเอาแจกครับแจกแจกเอาไปเลย เอา ได้ทุกคนได้ทุกคนนะ ได้ทุกคน
โอ้
เอาแถมหนมด้วยเอาลุงผู้ใหญ่เอาหนมแจกด้วยเอาหนมแถมไปด้วยหนมอยู่ข้างหลัง ให้แจกไปด้วยแจกไปด้วยคู่กันคู่กัน
น้ำเหรอลูก นี่น้ำนี่ครับน้ำดื่ม
หลังหนมหลังหนมใครอยากได้หลังหนม <laughs> เอาไหมใครอยากได้กล่องกำลังเอาไปใส่ มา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  เดี๋ยวปีหน้านะปีหน้าเราจะจัดตรงนี้ใหม่นะหนูๆนะ เอาให้ใหญ่กว่าเดิม เอาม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 าครบไหม เอา ของยังมีแล้วแจกแน่นะต่อแถวไหมจะต่อแถวไหมหรือยังไง เอาฟังทุกคนฟังมือจับหูเอามือจับหูไว้เร็ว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 เอามือจับหูเอา ยกขาข้าง นายมานายมา
นายใช้ได้ ใช้ได้ใช้ได้
เอาใครต้องการเนี่ยใครต้องการเดี๋ยว กระเป๋ากระเป๋ากระเป๋า ใครจะกระเป๋า มีไหมเอากระเป๋ามีไหม มีไหมอ้าวมา เอาทีนี้ เดี๋ยวตาจะถามคำถามนะใครตอบได้ยกมือนะ ใครตอบได้ยกมือนะ ผู้ใหญ่บ้านหมู่10ชื่ออะไรตอบได้มาคนเดียวคนเดียวเอามา อ้าวสราวุธคำพา ไม่ได้ยินไม่ได้เขาบอกไม่ได้ยินเอาไหม
คนไหนคนไหน คนไหนถามที่คนไหน เออ
ได้ยินไหมได้ยินคนไหนคนไหนคนไหน
คนไหนคนไหนอ๋อ
ไปรับเงิน 1,000 บาทจากผู้ใหญ่ อ้าว
<laughs>
อ้าว อันนี้อะไรอันนี้อะไรพี่มาร์คอะไร กองโฟมกองโฟม กองโฟม ใครจะตอบปัญหากองโฟม มาหาตาเนี่ย เอาผู้หญิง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  เอาผู้หญิงมาผู้หญิงมาผู้หญิงผู้หญิงแล้วผู้หญิง
เบาๆค่อยๆ
เอาผู้หญิงผู้หญิงเอาผู้หญิงเอาผู้หญิงขึ้นมา เอาผู้หญิงก่อนผู้หญิงขึ้นมา น้องไม้ว่าน้องไม้มาขึ้นมาขึ้นมาเอามา เท่าไหร่ก็ได้เอามามามา ขึ้นมาลูกขึ้นมาขึ้นมา ขึ้นมา อันนี้เป็นรางวัลปลอบใจใครไม่ได้ให้เขาไปคนละคนละ เอานะ
ไปลูกไปเข้าไปข้างในเข้าไปข้างในกันเลย
เดี๋ยวตาจะถามนะใครตอบได้ยกมือนะ ตอบได้เหรอ เอานะ เอามาผู้หญิงขึ้นมาขึ้นมาเร็วขึ้นมาเร็วเอาขึ้นมาเร็วขึ้นมาเร็ว มามามาตามมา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 ได้ของยังได้ของรางวัลยังยังใช่ไหมยังเหรอโอ้เดี๋ยวเวลาจะแจกให้มาขึ้นมาขึ้นมา อันนี้จะมีผู้ได้คนเดียวนะคนเดียวแต่ทุกคนจะได้ของรางวัลทุกคนแต่ที่จะได้คนเดียวเมื่อคนนั้นมีความสามารถนะ เราจะถามอะไรดี ถามนะครับ เมื่อกี้รู้จักผู้ใหญ่บ้านแล้วใช่ไหมรู้ผู้ใหญ่ รู้จักไหมไม่รู้จักโอเค เอาจะถาม ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านล่ะ ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่10นะ ไม่รู้ยังไม่ถาม จะถาม ช่วยผู้ใหญ่บ้านใครรู้จักบ้างยกมือ ใครรู้จักบ้าง
เอาไอรินไม่รู้จัก
ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านบ้าง
ไอรินไม่รู้จักอะลูก
ใครรู้จักไหมอ้าวทุกคนบอกรู้จักนะ ไม่ต้องชื่ออะไรลูก
นี
แล้วคน่นึง
โอ้เก่งมากเก่งมาก
เอาละตอนนี้ได้รางวัลแล้วคนนี้แล้ว
เก่งมากเก่งมาก
ที่ขึ้นมาทุกคนเนี่ยลองไปหาป้าทั้งสองคนว่าคนไหนเป็นผู้ช่วยเดี๋ยวมารับรางวัลจาก พี่ใจดีคนนี้อ้าวเชิญไปได้อ้าวลงไปข้างล่างได้ อันนี้เอาไปเอาไปอ้าวไปดูดิคนไหนป้าบัตรคนไหนป้าบัตรไปหาตัวป้าบัตรคนไหนอ้าวจับตัวไว้ป้าเปิ้ลป้าเปิ้ลป้าเปิ้ลคนไหนเอาจับตัวไว้ว่าคนไหนเอาคนไหนคนไหนเอาคนไหน อ๋อรู้จักเนาะ
โน่นโน่นโน่นไปนะ
มารับรางวัลได้มาทุกคนรับรางวัลเร็วมา รับนี่รับรางวัลจากพี่บาสพี่บาสไปรับรางวัลลูก แจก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 ไปแจกไปแจกไป ไอ้ ตังเอาขนมไปขนมไป
หมดยังไง
เอาขนมไปด้วย
เปิ้ลหมดยัง
แจกครับแจกมา เด็กดีต้องมีหน้าที่เอาร้อง เอาใครร้องได้มีรางวัล นับถือศาสนา สอง เอ้าสาม สี่ ดังดังเอ้าห้า เอ้า หก เอาตบมือด้วย ลุกขึ้นด้วยลุกขึ้นเต้นด้วยยกเบาๆเร็ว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  ตลอดกาล อ้าวเด็กเอ๋ยเด็กดี อ้าวเด็กเอ๋ยเด็กดี เอ้าหนึ่ง อ้าวพอก่อนเอาหยุด จับ buddy คู่กันจับ buddy คู่กัน จับ buddy คู่กันเอาทุกคนดูนะผู้ใหญ่ทุกคนเนาะดูผู้ปกครองดูว่าใครโกงหรือไม่โกงยังไงนะ ใครไม่มีคู่บ้างยกมือ ยกมือมาคู่กันหน่อยแล้วนั่งอยู่นั่นน่ะใครไม่มีคู่ มา ไม่มีคู่มา หุ่นยนต์แปลงกาย เล่นเล่นเจ้ เอาใครหันหน้าก็หาคู่ หันหน้าก็หาคู่ครับหันหน้า หาคู่ตัวเอง
เอาไว้ไหนแล้วลูก
เอาใครมีคู่แล้วยกมือ
เอาใส่กระเป๋าสิพี่ไอแล้วไว้นั่นทีเดียวลูก
ยกมือนะเอาต่อไปนะขอให้ทุกคนผู้ปกครองดูนะครับว่าใครเป่ายิงชุบไม่เป็น ตาจะนับ1 ถึง 3นะเป่ายิงชุบนะค้างไว้ให้ ลุงป้าได้ดูว่าใครโกงมากนะพร้อมยัง ยังยิงยาวปักกระเป้ายิงชุบเอาวางไว้วางค้างไว้ค้างไว้ เอาดู เอาชนะแยกมาใครชนะแยกมาหาป้าบาทแยกมาแยกมา แยกมา หาป้าบาทป้าบาท ใครชนะ เอาต่อไปคนชนะ แข่งกับคนชนะนะเอามาจับคู่มาคนชนะจับคู่คนแพ้ถอยไปก่อนเดี๋ยวเอาใหม่ เอาจับคู่จับคู่เอาจับคู่เอาจับนั่งลงเอายืนขึ้นยืนขึ้นยืนขึ้นจะได้เห็น เอานะเอามือไขว้หลัง เอา ไขว้หลัง มือไขว้หลังนะ พร้อมยัง พร้อมยังครับ พร้อมยังครับ เอานะเอาพร้อมนะยังยิงยาวปักกระเป้ายิงชุบ เอาค้างไว้ค้างไว้ ค้างไว้ก่อน เอาใครที่เสมอกัน
นายคืออะไรนาย
เอาเป่าไม้เอา ใครชนะยกมือ ใครแพ้ไปนั่งไว้ไปนั่งพักผ่อน เอาแล้วเอาแล้วเอาคนชนะมา เอาคนชนะมามารวมกันคนชนะมารวมกัน ปั๊บเอาเป่ายิงยิงเอาปากกระเป๋ายิงยิงยิงจบ เอามาเอาจับคู่จับคู่มาเอารวมแล้วเอาแล้วเอาแล้วเหลือสองคู่เอามือไขว้หลังมือไขว้หลังเอานะ เอา ยังยิงยาวปักกระเป้ายิงจุบ ใครชนะใครชนะอยู่ใครแพ้ไปนั่งเอาละใครชวนใครแพ้ไปนั่งเอา ทีนี้ตัดสินนะ เอานี้นะ ให้เลือกได้เลือกได้ หนูชนะ 2 ใน 3นะ ชนะ2 ใน 3เอ้าพร้อมแล้วมือไขว้หลัง ยางยิงยาวปักกระเป้ายิงจบ ชนะละอันนี้ชนะหนึ่งชนะเพิ่งไปเพิ่งไป2 ใน 3อีกรอบหนึ่งถ้าเราแพ้นี่ได้เลยเอ้า มือไขว้หลังยางยิงยาวปักกระเป้ายิงจบเอ้าชนะ มาขึ้นรับรางวัล เอาไหนลูกเอาไหน เอาไหน อ่ะมาผู้ช่วยบัตรมามอบให้เร็วๆมาครับ ช่วยกันทำมาหากิน เอาต่อไปจับคู่เหมือนเดิมเหมือนเดิม
เร็วเด็กๆแล้วออโต้
ไดโนเสาร์
ออโต้ออโต้ออโต้เร็วไปไปเล่นเขา ไปเร็ว โต้มา
เอาขึ้นคู่
เข้าไปนวดไปออโต้เข้าไปลูกไป อะไรนะ
ไอโซ่ไอโซ่กันมา
นี่เดี๋ยว
ไอโซ่ไอโซ่เอาเดี๋ยวเอา
เนี่ย ไปถามป้าบัตรออโต้ เนี่ยเข้าไปด้านหน้าเข้าไปด้านหน้าออโต้
เร็ว เอามือไขว้หลัง
โต้เข้าไปด้านหน้าไป
มือไขว้หลังนะ
เข้าไปด้านหน้าเร็ว
เอาพร้อมนะทุกคน
ไปเร็ว
มือไขว้หลัง ยางยิงยาวปักกระเป้ายิงจุบ
เดี๋ยวหาคู่ก่อนออโต้นี่ก่อนหาคู่ก่อน
ใครชนะยกเลย ใครชนะคนแพ้ไปนั่ง
คู่ ออโต้มาคู่กันนี้
จับคู่
จับคู่สองคนนะเป่ายิงชุบ
คนชนะจับคู่
อ้าว
จับคู่จับคู่จับคู่ จับคู่ดูก่อนดูก่อนจับคู่จับคู่
เป่ายิงชุบ
เอา
อ้าวใครชนะใครชนะคู่นี้ใครชนะ ออโต้ออโต้หรือใคร
เอามือไขว้หลังมือไขว้หลัง นายพร้อมไหม นายพร้อมไหม หมายพร้อมไหม เอาพร้อมนะพร้อมเอาละต้นหอมพร้อม
ต้นหอมต้นหอม หมายเลย
นายพร้อม ยางยิงยาวปักกระเป้า เดี๋ยว ให้ออกทุกคนนี้แหมเอามือไขว้หลังมือ เอามือจับหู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 อ้าวยางยิงยาวปักกระเป้ายิงชุบ
โอ้ ต้นหอมได้ต้นหอมได้
ผู้ใหญ่ตีมอบให้เอาถ่ายภาพนะครับถ่ายภาพหน่อยของสุดตัวใหญ่เร็ว รางวัลสุดท้ายสำหรับงานวันเด็กเนาะปีนี้ นะเหมือนเดิมจับคู่จับคู่
จับคู่ออโต้เร็ว
จับคู่จับ
เร็ว
จับคู่จับคู่จับคู่
ออกไปข้างหน้าออกไปข้างหน้าจับคู่ออกไปข้างหน้าเร็ว
คู่จับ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 คู่เร็ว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 
ออโต้ไป คู่ไหน
เอาดูให้สมกันหน่อยนะประบัติดูสมกันนะ
น้องผู้หญิงน้องผู้หญิงไป น้องผู้หญิงคู่กับน้องเสื้อดำคู่กับน้องเสื้อดำเร็ว
นายคุยนี่นี่
ออโต้
นี่คู่นี้นี่
ออโต้คู่กับน้องเสื้อดำนั่งนั่งนั่งอ่ะออโต้คู่น้องเสื้อดำ
เอาลองเอาดูรอบสุดท้ายแล้ว
แล้วเป่ายิงชุบ